การทาปากแบบพี่สาวจีน ปากมันจุบุจุบุอ่ะเป๊กกระปุกวันนี้นะคะ จากคลิปนี้ที่ปุ๊กลุกมีโอกาสได้ไปแต่งหน้าที่ประเทศจีน ซึ่งจะเป็นการทาปากที่ฉันไม่เคยทามาก่อนเลยแบบเนี้ยด้วยการใช้ดินสอเขียนขอบปากแล้วเขาก็จะมีเทคนิคของเขานะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ปุ๊กลุกจะมาลองทาดูว่าเมื่อทาปากตามพี่สาวจีนแบบโตอินอะเราสามารถทำได้เองปะวะอันดับแรกเขาก็จะเขียนอันนี้ก่อน ปุ๊กลุกก็จะใช้เป็นดินสอของแม็กสีเบจเทอร์เนอร์ คราวนี้เสร็จปั๊บเขาก็จะทำตรงนี้ อุ้ยก็โตอินอยู่นะดูดิเหมือนปากมันจะยกยกหน่อยอะจากนั้นเราจะมาทาปากกันนะ สีที่ใช้มันจะมีความตุ่นนิดนึง เขาจะทาอย่างนี้ ก็จะทาสีอ่อนๆลงไปทั้งปากเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาทาสีเดิม แต่เน้นให้เข้มขึ้น เป็นตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โดยเว้นตรงกลางเอาไว้ จากนั้นเอาสีที่เข้มขึ้นลูกจะใช้เป็นสีแดง จุดนี้ จุดนี้ แล้วก็จุดนี้ จากนั้นเราก็จะทากลอสทับ ไหนลองเพิ่มสีน้ำตาลดิ น่ารักนะ เหมือนคนทำปากเงี้ยตลอดเวลา ที่เห็นเขาเอาสีน้ำตาลมาลงนี้ด้วย นี่ก็คือการทาปากแบบพี่สาวจีน ปากมันจุบุจุบุอ่ะก็ไปลองนะ ฉันว่ามันเก๋เว้ย ไหนลองทาแบบทั้งปากดิ น่ารักนะแก ไปลองแต่งตามกันได้ ใช้อุปกรณ์ที่มีเลย แต่เพิ่มแค่pencil ที่เอาไว้เขียนขอบปาก มาทำให้ปากมันยกกระจับแบบนี้ได้ ใครที่ชอบก็ไปลองทำตามกันนะคะ